ใครผู้ใดสามารถจะ ใช้แนวทางที่พระพุทธได้บอกชี้นำไว้เอามาใช้กับตัวเองพัฒนาจิตของตัวเองให้อยู่ในวิสัยที่มันมีพลัง แล้วเรานำพลังนั้นมาใช้ในทางที่ถูกต้องตามแนวที่พระพุทธบอกไว้ นะทุกท่านก็มีพลัง ทุกท่านก็สามารถที่จะแสดงอานุภาพของตัวเองของพลังจิตตัวเองให้มันเกิดขึ้นได้ไม่จำเป็นต้องเป็นวิทยากร เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็อยากจะบอกพวกเราว่า ผมได้ทำให้ท่านดูเป็นตัวอย่าง และท่านก็สามารถสัมผัสได้ด้วยตาโดยไม่ต้องมาถาม ว่า พลังจิตของแต่ละคนยังมีอยู่เพียงแต่รอการพัฒนาใครผู้ใดที่เข้าถึง การพัฒนาจนเกิดประโยชน์ขึ้นกับชีวิตตนเองได้แล้วมันก็สามารถจะไปทำให้ชีวิตคนอื่น ดำเนินไปในแนวทางที่ถูกต้องนี่คืออานุภาพพลังงานจิต ตอนนี้พลังงานจิตที่พระพุทธท่านชี้ไว้เนี่ยมันมีอยู่5ตัวด้วยกัน แต่พลัง ศรัทธา ที่ท่านมาวันนี้มาด้วยความศรัทธาเห็นไหมครับนั่นคืออำนาจของพลังงานจิตที่เราพัฒนาแล้วมันจะเกิดพลังศรัทธาเกิดขึ้น พลังความเพียร อย่างในสมัยที่ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วไม่เชื่อธรรมะไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าจะพูดถูกเนี่ย และไม่เชื่อว่าตายแล้วจะต้องไปเกิดใหม่ไม่เชื่อว่าเทวดามีจริง นะ ผมก็ไปเร่งความเพียร นะบวชเป็นพระ นะไปเจริญสติ นะเมื่อเจริญสติได้โดยใช้ความเพียรเป็นองค์ประกอบ เมื่อเจริญสติได้สมาธิคือจิตตั้งมั่น นะทุกคนก็มีจิตนะถ้าเราทำได้ถูกทางก็จิตตั้งมั่น ถูกทางคือทำอะไรก็เจริญพลังสติให้มันเกิดมีมากขึ้น ขณะตอนนั้นผมเรียนจบวิทยาศาสตร์ทางปริญญาเอกทางด้านวิทยาศาสตร์ อาจารย์ของผมคือท่านเจ้าคุณโชดกบอกว่าพลังสติมีนิดเดียว ท่านฟังนะครับแล้วท่านออกไปคิด ขนาดจบถึงปริญญาเอกท่านบอกมีสติเพียงนิดเดียว ที่แรกผมก็ฟังหูไว้หูนี่ขนาดเรามีนิดเดียวในเราเรียนจบทางโลกถึงขนาดนี้ เดี๋ยวนี้กาลเวลามันผ่านมาถึง30 กว่าปี ผมยอมรับโดยดุษณีว่าใช่เลย คำพูดของครูบาอาจารย์นั้นใช่เลยคนปกติถ้ามีกำลังของสติมากเนี่ย มันจะไม่ทำชั่วหรอกครับ เนี่ยเดี๋ยวนี้30 กว่าปีผ่านมาผมก็ไปวิเคราะห์คำพูดของครูบาอาจารย์ว่าใช่เลย นะครับเพราะฉะนั้นพลังศรัทธาพลังวิริยะความเพียร เพื่อที่จะฝึกจิตให้มันมีสติ สมัยผมไป ไม่เชื่อแล้วไปพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองให้มันเกิดอานุภาพ ด้วยพลังความเพียรเนี่ยท่านต้องถามใจตัวเองเพราะผมได้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วว่า ในรอบ1วันเนี่ยมี24ชั่วโมง ผมเจริญ ความเพียร20ชั่วโมงต่อวันครับ พักผ่อนประมาณ4ชั่วโมง20ชั่วโมงพัฒนาจิตให้มันมีสติครับ20ชั่วโมง ต่อเนื่อง30วันไม่มีคลาดเลยครับ นั่นคือพลังความเพียรใช่ไหมครับ เพียรที่จะฝึกจิตให้มันมีสติ ภายใน7วันผมเข้าถึงสมาธิสูงสุดคือจิตตั้งมั่นสูงสุดกำลังสติมันกล้าแข็งจนจิตตั้งมั่นสูงสุด ที่เขาเรียกว่าตั้งมั่นในระดับฌาน7วันครับเข้าถึงได้ แต่7วันของผมเนี่ย วันละ20ชั่วโมงคูณ30วันครับ คนอื่นเขาไม่ทำก็เรื่องของเขาแต่ผมอยากจะพิสูจน์สัจธรรม ผมก็ต้องทำจิตให้มันมี อานุภาพให้มันมีพลัง โดยเฉพาะพลังศรัทธานี่มีเต็มร้อยเพราะอาจารย์ผมนี่สุดยอดครับขนาดนั่งเฉยๆท่านรู้หมดคิดอะไรท่านรู้หมดแม้กระทั่งผมคิดจะหนีท่านก็รู้อีกผมอึดอัดที่สุดเลยครับ เพราะว่าปกติคนเราทั่วๆไปที่ไม่ได้พัฒนาจิตวิญญาณ ใครเขานั่งคิดอะไรไม่รู้แต่อาจารย์ของผมรู้หมด นะทุกๆท่านที่นั่งในห้องนี้ก็สามารถจะรู้ได้ขอเพียงเจริญพลังสติ จนขั้นถึงจิตมันตั้งมั่นสมาธิเป็นฌาน สมาธิสูงสุดจนเป็นฌานออกจากฌานเมื่อใดเจโตปริยญาณ เป็นความรู้สูงสุดขั้นโลกิยะเกิดขึ้นกับทุกคนที่เข้าถึง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วมันยังเป็นจริงจนทุกวันนี้ เมื่อสมาธิมันขั้นถึงผมก็ต้องลดกำลังสมาธิตามครูบาอาจารย์บอกมาถึงขั้นที่มันจวนแน่วแน่ เพราะท่านมันแน่วแน่เมื่อไหร่มันเข้าฌาน แต่ถอนออกมาจนจวนแน่วแน่ที่เขาเรียกว่าอุปจารสมาธิแล้วไปพัฒนาวิปัสสนาคือปัญญาเห็นแจ้งให้เกิดมีขึ้นเป็นตัวสุดท้าย เป็นกำลังของจิตตัวสุดท้ายครับ นั่นคือปัญญาเห็นแจ้งภายใน30วัน สิโรราบเลยครับสิ่งที่ไม่เชื่อทั้งหลายที่เกิดมาแต่แรกเนี่ยไม่เชื่อว่าตายแล้วจะต้องไปเกิดใหม่ไม่เชื่อว่าเทวดามีจริงมาหมดเลยครับ ไม่เชื่อว่านั่งอยู่เฉยๆไปรู้ความคิดคนอื่นไม่เชื่อครับ ภายใน30วันสิโรราบมาหมดครับ แล้วในวันสุดท้ายเนี่ยที่ไปลาศึกจากการเป็นพระมาเป็นฆราวาสก็จำเป็นต้องไปสอนหนังสือในมหาวิทยาลัย ผมไปลาศึกกับท่านเจ้าคุณโชดกท่านเป็นทั้งอุปัชฌาย์และเป็นทั้งครูผู้ให้กรรมฐานผม ท่านพูดว่า สิ่งที่ได้ไปนั้น เป็นของดีของวิเศษ ได้อะไรครับก็ได้พลังทั้งห้าตัวไง พลังศรัทธาพลังวิริยะความเพียรพลังสติพลังสมาธิพลังปัญญา เป็นของดีของวิเศษให้เก็บไว้กับตัวตลอดชีวิต ผมรับปากกับท่านว่าครับผมจะเก็บไว้ และผมก็มีสัจจะครับ ก็รักษาไว้จนมาจนถึงบัดเนี้ย30 กว่าปีแล้วก็มาแสดงให้ท่านดูให้เห็นอานุภาพของพลังจิตเนี่ยว่ามันมีจริง นะอย่างที่ท่านได้สัมผัสกันทุกวันนี้
กราบขอบคุณท่านอาจารย์สนองนะครับ ที่ได้ อธิบาย คำว่าพลังจิตชัดเจน ออกมาเป็นภาคปฏิบัตินะครับ ท่านก็คงจะพอจับความได้ว่า อานุภาพของพลังจิตที่ว่านั้นหมายถึงสภาวะจิตที่เข้มแข็ง นะพลังก็คือความเข้มแข็ง ก็คือพลังจิตก็คือจิตที่มีพลังมีความเข้มแข็งเข้มแข็งด้วยอะไรครับพลังศรัทธา พลังวิริยะ พลังสติ พลังสมาธิแล้วก็พลังปัญญา สิ่งเหล่านี้ท่านอาจารย์สนองท่านไม่ได้คิดขึ้นมาเอง ไม่ได้บัญญัติขึ้นมาเองนะครับ แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เมื่อประมาณ 2,500 เกือบ 3,000 ปีมาแล้ว และอาจารย์สนองเป็นผู้หนึ่งที่พิสูจน์คำพูดของพระพุทธเจ้า และท่านยอมรับแล้วว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้นั้นเป็นความจริงทุกประการ โดยเริ่มต้นจากการสร้างพลังสติ ให้เข้มแข็งแล้วพลังสมาธิก็เกิดตาม แล้ว พลังต่างๆพลังศรัทธาพลังวิริยะ พลังปัญญาก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุน สิ่งเหล่านี้อาจารย์สนองสรุปดีนะครับว่า ทุกท่านทำได้อาจารย์สนองทำได้ทุกท่านในที่นี้ก็ทำได้ตอนนี้ อีกท่านหนึ่ง ที่ไปใช้พลังจิตสร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่โลก นะครับ คือท่านอาจารย์ดร.อาจงชุมสายขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านที่เคารพทุกท่านครับ มนุษย์เรา มีความสามารถมากมาย จริงๆแล้ว ไม่มีอะไรเลยที่เราทำไม่ได้ ถ้าเกิดเราคิดได้ นะฮะ สิ่งที่เราทำไม่ได้ก็คือสิ่งที่เราคิดไม่ได้เลย อย่างเช่น เมื่อ200 ปีที่แล้วมนุษย์เรา เริ่มคิดว่าเราจะไปเดินบนดวงจันทร์ เขียนเป็นนวนิยาย นะฮะ ว่ามนุษย์ไปเดินบนดวงจันทร์ทุกคนก็หัวเราะว่าเป็นไปได้ยังไง แต่เสร็จแล้วในที่สุด มนุษย์ก็ไปเดินบนดวงจันทร์จริงๆ ถ้าเผื่อเราคิดได้เราทำได้ นะ อย่างหลายท่านก็คิดบอกว่าเอ๊ะ เราเหาะในอากาศได้ไหม โดยไม่ต้อง มีเครื่องบิน ไม่ต้องไปใช้พลังงานอย่างอื่น